ซับไทยจากช่องมันสวินเกมมิ่งอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
มันจะพูดเยอะเลยแต่ไม่มีอะไรแล้ว และคุณก็ไม่ได้ฟังเลยงั้นเรางี้ ไม่รู้ว่านรกเรานั้นล้นเกินพิกัดเวทีสถานการณ์แย่แล้วมันบีบรัดถ้าเราฟื้นฟูหลังวิญญาณคนบาปให้สะอาดที่โรงแรมแฮสบินนี้เดี๋ยวฉันเข้าสัตว์ไปใช้ตัวล้างเดี๋ยวรู้คุณบินไปข้างหนึ่งข้างทุกทีเดี๋ยวคงจะรำคาญต้องปักหน้ามาตรงนี้ถ้าพร้อมมาสวรรค์คุณก็ไม่ต้องไปสิจะหมดภาระสักที วันแฮปปี้ที่นรกเว
ลงคอยเดพอเบิ่งเวลาเราหนึกหนาที่อยากให้พวกนรกนั้นมันไปปีนมาหาคิดจะขึ้นบันไดแต่กายที่ซุ้มประตูสวรรค์
คือ
ขอโทษคนที่ไม่มีทางกระเพาะมันต่ำชั้นนรกยืนยกนิรันดร์จะชอบไม่ชอบกันก็ตามลงกระทาทองแดงดินผ่านนั่นแหละโอกาสได้แก้กรรมก็คือข้าวดำรู้ไว้อย่ามันลองคิดสู้จะเสียใจเพชรเผาไว้มันเร่าร้อนแล้วเราค่อยฆ่ามันอีกครั้ง
โอเคแต่
พี่เสียวเราฟังนะหนูอยู่ไปก็เปลืองลม
<laughs>
แต่อย่าหนูเปลยความในว่าความตายไม่เหมาะสมมันชนะหรือมันบาปนะถูกไงได้ขนาดนั้น
แต่จริงถ้าคุณลองดู
ตาต่อตาและต้องฟันต่อฟันและเมื่อเศรษฐกิจดังว่า
เศรษฐกิจดังว่า
สร้างคำทางสุดเรื่องล่า หรือเกินฝันคงวุ่นด้วยจิตใจอันชื่นบานเรื่องการกดล่างช่างบันเทิงหาหรือหานแน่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 กีตาร์โซโล่เว้ยเฮ้ยแต่แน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 ่ตะแนวตะแนวตะแนว
โอ้ย เพราะนรกนี้รันจะชอบไม่ชอบกันก็ตามลงกระทาทองแดงดินพรานนั่นแหละโอกาสได้แก้กรรมกฎก็คือข้าวดำรู้ไว้อย่ามันลองคิดสู้จะเสียใจเพชรเผาไว้มันเร่าร้อนแล้วเราค่อยฆ่ามันอีกครั้งนรกแมงเป็นนิรันดร์แสนอุบาทโกจะน่าชังเรื่องงี่เง่าดึงดันดื้อรั้นก็ขอบอกไว้ไม่มีวันหากยังคงเศร้าสีและลำไรเลยคือสิ่งที่เราจะพูดไปว่าจำเป็นต้องเรียกการตัดสินใจ
เสียงมาจากตรงไหนเนี่ย
เลื่อนเวลากว่าล่างคู่มาให้ยิ่งไว
ไม่นะ
ไม่อยากรอเป็นปีได้สอยพวกกี่สุดคันผ่านมา7 วันเองหรือนี่เอางี้6 เดือนแล้วเจอกัน
เดี๋ยวคุณช่วย โอ้ยเฮ้ยเอ้ย